สรุปมันไหม้
ไคซิน จะบอกว่าที่ขมอ่ะไม่น่าใช่ช็อกโกแลตคุกกี้ไหม
<laughs> น้ำตาลไม่พอเบาหวานไม่พอมะเร็งอีก
มะเร็งโอ้ยการกินคุกกี้ชิ้นหนึ่งนี่มันแบบส่งผลต่อสุขภาพขนาดนั้นเลยอะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
ทุกคนกำลังฟัง TALK เรียก TEEN
ทอล์กเรียกทีน
ครับผม
เย้
ต้องบอกว่าวันนี้แหละคือวันที่เราบอกกับทุกคนไว้ว่าจะมาคุยกันเรื่องว่าพี่แจนไป
อ่า อ่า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 
ทำอะไรมา ก็คือต้องบอกว่ากี่วันแล้วนะที่ผ่านมาที่พี่แจนไปสอนมา
เอ อวันนั้นเราไปกันวันพฤหัสแล้วตอนนี้ที่เราอัดกันคือวันจันทร์เออประมาณสี่ห้าวัน
ต้องบอกเลยว่า topic ในวันนี้เนี่ยไคซินให้ชื่อแบบนี้ละกันว่า
อ่า
ในวันที่เราลองไปทำอะไรใหม่ๆ มันรู้สึกยังไงนะ
เออ เออเออเออ
ครั้งแรกเลยไหมพี่แจนที่เขาเรียกว่าเป็นครูใช่ปะเรียกว่าเป็นครูด้วยไม่มัน
อารมณ์มันมันมันเป็น feel ความรู้สึกเหมือนตอนเราอยู่มหาลัยแล้วเราต้องไปจำประจำกลุ่มอ่ะมันเป็น feeling นั้นเลยเว้ยคือมันเป็น feeling ที่เหมือนแบบว่าตอนเราอยู่มหาลัยแล้วเราเป็นรุ่นพี่แล้ว
อ่าอ่า
ตอนที่น้องมาทำเวิร์กช็อปแล้วเราต้องดูแลประจำกลุ่มประมาณนั้นอ่ะ
แต่อันนั้นน่ะซินว่ามันเป็นแค่ความแบบน้องทำอะไรไม่ถูกก็แค่บอก
เออใช่ใช่
แต่อันเนี้ยมันจะต้องใส่องค์ความรู้ให้เขาด้วย
อ่าใช่ใช่
คือวันนั้นน่ะซินไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรมากมายหรอกซินแค่แบบไปถ่ายภาพถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้เฉยๆ
อืมอืม
แต่ว่าฝั่งพี่แจนต่างหากที่น่าจะมี
อืม
experience หรือมีประสบการณ์มากกว่า
อืม
ซึ่งเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าที่ที่พี่แจนไปสอนเบเกอรี่มา
อืม
มันคือโรงงานโรงงานหนึ่ง เราไม่ต้องพูดชื่อละกัน
อืม
โรงงานนั้นนะกำลังจะปิดตัวลง
ปิดตัว
และเมื่อโรงงานจะปิดตัวลง มันคือ response ของโรงงานอะนะที่เหมือนกับว่าต้อง lay off พนักงานออก เขาก็เลยจำเป็นจะต้องหากิจกรรมหรือแบบว่า skill ใหม่ๆเออ
อาชีพ อ่า
ให้กับพนักงานของเขาที่จะถูก lay off เขาก็เลยจะต้องเอาทักษะต่างๆ มาสอนพนักงานที่กำลังจะถูก
อืม
lay off ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ
การทำเบเกอรี่
การทำขนมอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ make sense ซินก็มองว่าเออก็ก็
อืม
make sense แล้วพี่แจนก็มีโอกาสได้ไปสอนที่โรงงานนั้น นั่นหมายความว่าทุกคนที่พี่แจนสอนนะวันนั้นนะเขากำลังจะตกงาน
อืม ทุกคนรู้ไหมทุกคนคนที่แบบว่าอยู่กับไคซินต้องบอกว่าไคซินไคซินต้องมี empathy นะในวันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ในมุมซินอะ
ดูไคซินนี่แบบไปสอนคนตกงานแล้วแบบขำคืออะไรอ่ะ empathy empathy ต้องอยู่ในใจเข้าใจปะ
ไม่ คือคนอื่นเขาไม่ได้แบบดราม่าขนาดนั้นเข้าใจว่าคนที่แบบว่าเรียนเขาก็แบบ
เออ
happy ดีเขาก็ไม่ได้แบบดราม่าอะไรขนาดนั้น
เออเออใช่ใช่แต่คือแต่คือคนที่มาเรียนคนคนพนักงานในโรงงานเขาก็ดูแบบมี happy กันทุกคนเลยนะคือเขาไม่ได้ดูแบบว่า
เออ
ฉันจะตกงานอะไรเงี้ยแต่คือเขาก็แบบเออดูยังดูมีความสุขอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ไหมแล้วคำถามคือใครซินต้องแบบเศร้าเสียใจใครซินขำไม่ได้เหรอ
อืมอืม เราก็ไม่ต้องเศร้าเสียใจแต่เราก็ไม่เราก็แบบว่าเก็บอาการขำตรงนั้นเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
คือใครซินเป็นคนติดเล่นเงี้ยเจออะไรก็ขำเข้าใจไหม
เอออืม
คือวันนั้นอะคนที่ไปช่วยพี่แจนสอนอีกคนหนึ่งด้วยอะก็คือน้องซินใช่ไหมแล้วคือซินกับน้องซินสองคนอะพี่แจนก็เห็นติดเล่นกันทั้งคู่ติดเล่นชิบหายอะ
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วคือพอรับรู้เรื่องนี้ว่าแบบว่าทุกคนที่เราสอนอะคือคนที่กำลังจะตกงานสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องซินพูดขึ้นมาอุ้ยสงสาร แล้วคือมันมันน่าจะสงสารจริงๆแหละแต่ซิน ซินได้ยินเขาสงสารแล้วซินก็ขำใช่ไหมเอาจริงๆอ่ะซินมองว่าเขาน่าจะไม่ได้แบบดราม่าอะไรกันขนาดนั้นหรอกเขาก็น่าจะ happy แหละเพราะว่าจริงๆอ่ะโดน lay off มันไม่ได้หมายความว่าแบบว่าตกงานทันทีหรืออะไรแบบนี้คือมันก็มีระยะเวลาที่เขาบอกล่วงหน้าอ่ะตามระบบทั่วไปอ่ะนะบอกล่วงหน้าสามเดือนหรืออะไรก็ว่าไปอ่าแล้วเมื่อถูก
อืม อืม อืม
lay off ออกก็จะมีชดเชยเป็นเงินเดือนหกเดือนปีนึงหรืออะไรแบบนี้ตามกฎหมายมันแบบมีระบุอยู่แล้วซึ่งมันไม่ได้ทำให้เขาแบบว่าขาดรายได้อย่างฉับพลันขนาดนั้น
อืม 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 อืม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 เขาก็ยังมีเวลาที่จะ
การที่โรงงานจะแบบปิดใช่ใช่
ตั้งตัวใหม่ได้แบบหาระยะเวลาที่เขาแบบยังอยู่ที่โรงงานนั้นเขาก็หาสมัครงานที่อื่นไปด้วยได้อะไรอย่างนั้นน่ะอืม
อ่า ใช่ใช่แล้วก็อย่างที่เห็นโรงงานก็มี response ตรงที่ว่าหา skill ใหม่ๆมาให้พนักงานด้วยอ่าสอนเบเกอรี่อะไรแบบนี้ซึ่งณวันนั้นน่ะสิ่งที่ซินเห็นเลยอ่ะก็คือเราก็ยืนคุยกันอยู่เนาะพี่แจนว่า
อืมอืม อืม
มันเหมือนห้องเรียนทั่วไปเลย
อืมอืม
ที่คือซินตอนแรกซินรู้สึกว่าอันนี้ไปสอนผู้ใหญ่ซึ่งผู้ใหญ่จริงๆโตกว่าเราทุกคนน่ะใช้คำว่าแก่แล้วก็ได้ทุกคนตรงนั้นน่ะแต่ว่าบรรยากาศอ่ะมันเหมือนห้องเรียนทั่วไปเลยที่มีเด็กตั้งใจเรียนมีคน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ตั้งใจเรียนมีคนแบบไปเรื่อย
มันจะมีกลุ่มกลุ่มเด็กหน้าห้องกับกลุ่มเด็กหลังห้องซึ่งกลุ่มใจเนี่ยคือกลุ่มเด็กหลังห้องอะ
เออ
<laughs> กลุ่มแบบติดเล่นอะแบบขำมาเหมือนเขาพวกพี่กลุ่มแจนเขาก็ยังไม่ได้แบบว่าแก่ขนาดนั้นด้วยเขาก็ยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่อะอืม
อ่า เออ เออคือซินอะเดินถ่ายรูปไงแล้วซินก็เห็นทุกกลุ่ม
อืม
ซินก็จะเห็นคนที่แบบโหจริงจังมาก
อืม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 
จริงจังชิบเป่งเลยแบบว่า
อืมอืม
สอนอะไรปุ๊บจะต้องทำแบบนั้นเป๊ะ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 คืออยากทำเป็นอะซึ่งก็อนุมานได้ว่าเขาก็อาจจะแบบว่าออกจากที่นี่แล้วอาจจะอยากทำอาชีพนี้ต่อจริงๆอะไรแบบนี้เออเขาก็คงตั้งใจมากๆอะไรแบบนี้
เออเออ ทำเออ ใช่ใช่ อืม
แล้วก็จะมีคนที่แบบว่าแม่งเล่นตลอดเวลาเดินซินเดิน
ติดเล่นนะ
เออซินเดินไปกี่ทีก็แบบว่ามีแต่เรื่องเล่นอะไม่มีสาระเลย
เออเออ
คือแบบเอาไอ้นู่นมาบีบเล่นเอาไอ้นี่มาบีบเล่นแล้วก็แบบว่าหันไปแล้วก็คุยเล่นกันอย่างเดียวไม่ได้สนใจหรอกว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันจะดีหรือไม่ดี
เออเออ เออเออ
ซึ่งพี่แจงก็เดินมาบอกซินว่าคือจริงๆอ่ะต่อให้สูตรที่แบบว่าเราเซตมามันดีขนาดไหนอ่ะใช่ไหมกรรมวิธีขั้นตอนในการทำอ่ะที่พี่แจนบอกซินก็คือตีมันร่วนไหมตีแล้วมันเข้ากันดีไหมเอออะไรแบบเนี้ยแต่ไอ้กลุ่มนั้นอ่ะซินไม่รู้นะว่าสภาพออกมาเป็นยังไง
อืม อืม ใช่ เออ อืม
พี่แจนเห็นสภาพแล้วใช่ไหมออกมามันมันใช้ได้ใช่ไหม
ของบางกลุ่มก็ยังสวยบางกลุ่มก็ออกมาแบบก็ไม่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ซินแอบไปฉกกินมาด้วยนะมันก็เอาซินเป็น benchmark วัดอะไรไม่ได้เพราะว่าใครซินกินอะไรก็อร่อย
อืม เออแต่คือที่ที่จันบอกไคซิเนียที่จันบอกว่าของแต่ละคนของแต่ละกลุ่มอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่าขั้นตอนการตีอย่างเงี้ยตีน้อยตีนานตีมากตีเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ส่งผลต่อเนื้อเหมือนกัน
อ่า เออเออแต่ซินจะเห็นบางกลุ่มอ่ะคือตอนตีอ่ะมันใช้ไอ้เครื่องตีที่ถือ
อืมอืม
บนมือใช่ไหมแล้วทีเนี้ยซินเห็นบางกลุ่มเขาก็ตีไปเรื่อยๆแหละแต่ไอ้บางกลุ่มอ่ะไม่จะมีแบบวัตถุดิบอ่ะติดอยู่บนเครื่อง
อืม เออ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 
ติดอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วก็ซินเดินกลับมากี่รอบแม่งก็ยังติดอยู่อย่างนั้นอ่ะสงสัยมากเลยว่าแบบสรุปมันได้ตีไหมมันคาเป็นก้อนอยู่บนแบบอยู่บนเครื่องอ่ะ
เขาก็อาจจะแบบว่า <laughs> เครื่องมันอาจจะไม่แรง
ไม่
ลืมปรับลืมปรับความแรงแล้วมันแบบไม่ไปลืมปรับความแรง
เออใช่ใช่ ซินเห็น ซินเห็นด้วยว่าแบบแล้วทำไมมันหมุนช้าจังวะทำไมเขาไม่ปรับให้มันแรง
ลืมฉันจะคิดว่าเขาน่ากลุ่มนั้นอาจจะแบบไม่ได้ปรับความแรงอ่ะมันก็เลยไม่ไป
ๆส่วนไอ้กลุ่มที่แบบว่าซีเรียสจัดๆอ่ะกลุ่มนั้นอ่ะ
อืม
คือซีเรียสถึงกระทั่งว่าแบบคือพอเราทำเสร็จอ่ะ
อืมอืม
พวกขนมอะไรพวกเนี้ยเราก็ให้เขากลับไปใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้แบบของใครของมันอ่ะคือ
อืมอืมอืม อืมอืม
ที่เราทำก็คือจับมารวมกันแล้วก็คละ
อ่าแล้วก็คะ
คละเออแล้วก็แจกกลับใช่ปะ
ใช่แล้วก็แพ็คใส่ถุงอืม
กลุ่มนั้นอ่ะต้องเอาของตัวเองเท่านั้น
ใช่ใช่เห็นเหมือนกันเขาเดินไปเลือกถุงที่ซิลให้แล้วเขาก็ดูว่าอันเนี้ยคืออันที่เขาทำอ่ะคือแบบว้าวจำได้ยังไง
โอ้มันต้องจำได้อยู่แล้วแต่ละคนโอ้โหปั้นเป็นแบบหมูเด้งไอ้หมีอย่างเงี้ย
เออเออไอไอที่เขาไปปั้นเป็นรูปอะเบงพอเข้าใจได้ว่ามันจำได้ไงแต่อันที่มันเป็นแบบรูปบีบเหมือนเหมือนกันอะเออมันแบบมันดูไม่มันจำไม่ได้นะ
เออ จำไม่ได้หรอว่าตอนพี่แจนไปอบอะแล้วพี่แจนบอกเขาว่าให้ตั้งเวลาคนที่เขาแบบว่าดูตั้งใจมากแล้วเขาแบบว่าไม่ต้องตั้งเวลาครับเขาแบบว่าจะเอ็กซ์เพรสแล้ว
เหมือนแบบดูสีเอาอย่างงี้ใช่ปะไม่ต้องดูหรอกเวลาดูสีเอาพอรู้ตัวอีกทีหนึ่งไม่
เออ
<laughs> ลืม
คือถ้าถึงขั้นดูสีออกเนี่ยซินว่าก็ควรจะจำได้แล้วแหละว่าอันไหนของตัวเอง
เออก็จริง
แต่อันนึงที่ซินแบบว่าเจอเหตุการณ์นี้แล้วแบบก็ยังขำอยู่ดีนะซึ่งแบบจริงๆก็น่าตบปาก <laughs> คือวันนั้นนะ
เหตุการณ์คุณน้าคนนั้นใช่ไหม
เออใช่
ทุกคนเรื่องเนี้ยคือแบบจะต้องหันไปบอกใครเป็น empathy อย่างเงี้ย
ไม่ มันไม่ใช่ประเด็นว่าเอมพาธีแต่มันคือความแบบโอ้ยคนเรามันจะแบบ
มันเป็นเป็น ประเด็น ใช่แล้วเจนกลับมาเล่าเรื่องนี้ให้พี่จ๋าฟังด้วยดวงคนน่ะจริงๆอะใครซินเล่าเล่าให้ผู้ให้ผู้ชมฟัง
คือวันนั้นน่ะคนอื่นไม่มีใครรู้เรื่องเลยใครซินรู้เรื่องคนเดียวเพราะว่าคนอื่นเขามุ่นอยู่กับการสอนตามกลุ่มใช่ไหมแต่ใครซินเดินไปเดินมาไงแล้วคือตอนนั้นน่ะซินกำลังถ่ายอยู่ตรงแถวแถวเตาอบ
อืม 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 อืม
ซึ่งเตาอบมันอยู่ใกล้ๆประตู แล้วคือซินถ่ายอยู่ดีก็มีคนวิ่งออกจากประตูไปเลย แล้วพอมีคนวิ่งออกจากประตูไปปุ๊บอะทุกคนตรงนั้นอะก็พูดกันว่าอ่าลูกพี่เขาซินจำชื่อไม่ได้ละเขาบอกว่าลูกพี่เขาป่วยเข้าโรงพยาบาลเขาก็เลยรีบออกไปเลย
อืม
แล้วอีกคนก็ถามว่าแล้วจะกลับมาเรียนต่อไหมอะไรแบบนี้
อืม
แล้วอีกคนก็เลยบอกว่าโอ้ยจะกลับมาแล้วไม่ไม่ได้กลับมาแล้วลูกเขาเข้าโรงพยาบาลเขาจะไปดูลูกเขาเข้าโรงพยาบาลเสร็จแล้วความพีคก็มันอยู่ตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
ความพีคมันอยู่ตรงที่ว่าวันนั้นน่ะเรามีแจกของรางวัลด้วย
อ่า
ก็คือมีเตาอบมีเครื่องตีมีอะไรแบบนี้รางวัลใหญ่สุดอะคือเตาอบก็คือจับฉลากกันคนที่มาเรียนอะทุกคนก็คือเอาชื่อยัดลงกล่องแล้วก็จับฉลากเออได้ได้ชื่อใครก็คนนั้นก็ได้ของรางวัลไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือรางวัลใหญ่เตาอบจับชื่อขึ้นมาเป็นชื่อคนนั้น
ใช่ ใช่ อืม อืม เออ ใช่แล้วทุกคนแบบพี่คนนั้นแบบทุกคนก็มองหาในห้องแล้วแบบว่าอ๋อพี่คนนั้นไม่อยู่พี่เขากลับไปแล้วแล้วเจนกับไคซินหันไปมองหน้ากันแบบ
<laughs>
พี่คนนั้นอย่างเงี้ย
แล้วตามกติกาคือถ้าเขาไม่อยู่นั่นหมายความว่า
ก็อดได้
สละสิทธิ์อ่ะมันก็ต้องจับใหม่แล้วคือซินอะคิดในใจเลยว่าโหคนเรามันจะแบบพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกได้อะไร
ใช่ อ่ะ พอเสาแทรกเออ
<laughs> ได้อะไรขนาดนี้คือแบบว่าเดี๋ยวจะตกงานลูกป่วยเข้าโรงพยาบาลเออจะโชคดีหน่อยได้ของรางวัล
รู้ค่ะ อืม รางวัล
ดันไม่อยู่รับอีก
เออ จริงคือณจุดจุดนั้นคือแบบเฮ้ยคือดวงพี่เขาคือแบบตอนนั้นคือจะสงสารพี่เขาจริงๆนะเว้ยคือแบบตอนที่จับได้ชื่อเขาแล้วทุกคนบอกว่าพี่เขาไม่อยู่คือจันแบบว่า
เออเออ
what คือแบบ
วันนั้นอะซินจำได้ซินอะก็ยังทะลึ่งยืนขำ
คือเจนก็ขำคือหันไปมองไคซินแล้วแบบเห็นไคซินขำคือมันก็ขำแต่คือใจหนึ่งคือมันก็แบบเฮ้ยทำไมดวงพี่เขามันแบบสุดๆขนาดเนี้ยทั้งทั้งที่จะได้รางวัลที่หนึ่งสามารถแบบถ้าพี่เขาไม่ได้ใช้พี่เขาสามารถเอาไปขายต่อหรือแบบได้เงินมาได้อะแต่คือแบบดันไม่อยู่อีกอะคือแบบ
แล้ว เออ แต่วันนั้นที่ซินเห็นคือพี่แจนน้ำตาซึม <laughs> ไม่รู้ซึมเพราะซึ้งหรือซึมเพราะสงสารหรือซึมเพราะขำจนน้ำตาเล็ด
คือมันรวมทุกอย่างอะทั้งสงสารทั้งขำจนน้ำตาเลยคือขำอะไม่ได้ขำที่พี่เขาไม่ได้นะแต่คือขำไคซินน่ะคือหันไปมองหน้าไคซินคือทุกคนต้องอยู่นะจุดๆนั้นคือหันไปมองหน้าไคซินแล้วคือรู้เลยว่าไคซินขำแบบขำจะตายขำตัวโยกอะ
ขอโทษนะครับที่ติดเล่น
เออคือใครจะมาติดเล่นน่ะแต่คือแบบมันไม่ได้จะแบบว่าขำที่เขาแบบอะไรอย่างนี้หรอกแต่คือแบบมันเป็นความแบบทำไมพี่เขาถึงแบบดวงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกได้ขนาดนั้นจริงๆอ่ะคือแบบทั้งจะตกงานลูกเข้าโรงพยาบาลแล้วสุดท้ายมาแบบจะได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะเอ้ยพี่คะแบบทำบุญ
เออ นั่นดิ <laughs> ไม่เกี่ยวกับทำบุญเลย
<laughs> จริงเหรอ
ไม่เกี่ยวเลย
ก็มันดูแบบว่าแบบเผื่อดวงจะดีขึ้นมานิดนึง
ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าไอ้โรงงานที่มันจะปิดเนี่ยมันโรงงานไหนนะจริงๆไปเสิร์ชๆดูเดี๋ยวก็รู้แต่ช่วงนี้โรงงานปิดเยอะไงก็อาจจะแบบว่าเดายากหน่อยแต่ก็เป็นอ่า
ปิดเยอะ โรงงานใหญ่ญี่ปุ่น
แบรนด์ญี่ปุ่น <laughs> เอาแค่นี้ละกันเดี๋ยวมันจะรู้
เออแบรนด์ญี่ปุ่น อืม เออเออ
วันนั้นเอางี้ดีกว่าให้พี่แจนเล่า feeling นิดนึงว่าแบบมันเป็น feeling ยังไงให้เข้ากับ topic หน่อยว่าในวันที่เราแบบว่าไปทำอะไรใหม่ๆรู้สึกยังไงนะ
วันนั้นก็ไม่เคยไปเป็นครูสอนทำขนมใครเพราะว่าตัวเองก็จบมาจากอาจารย์ YouTube อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เข้าใจใช่ปะเออแต่มันก็แบบทำมานานฝึกมานานก็มีความรู้แล้วก็แบบเออรู้ว่าอะไรมันเป็นยังไงเตาอบใช้ยังไงเครื่องตีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความแบบเออบางคนที่บอกว่าเขาตั้งใจคือเขาตั้งใจจริงๆนะคือเขาแบบยืนแล้วก็อยู่ข้างกันอย่างเงี้ยอยู่ในกลุ่มอ่ะคนอื่นเขาบางคนก็จะติดเล่นใช่ป่ะแบบว่าสนุกสนุกแต่จะมีแบบคนสองคนที่แบบว่าเออทำไมถึงต้องใส่อันนี้ก่อนทำไมใส่อันนี้เพราะอะไร
อ่า อ่าอ่า
ต้องตีนานแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยบีบคุกกี้ยังไงแล้วแบบเตาอบอันนี้คือใช้ยังไงใส่ได้เยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือแบบเออมันก็เป็นแบบความรู้สึกหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราแบบเรียนมาไม่ใช่แบบว่าฝึกฝนมาแล้วเราเปิดร้านมาเออมันก็ทำให้แบบคนอื่นเราได้ส่งต่อความรู้ที่เรามีให้คนอื่นมันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ๋อต้องเป็นครูแล้วว่าแบบเนี้ย
ไม่ได้ เดี๋ยว มันเป็นได้แค่รับจ็อบ <laughs> ถ้าแบบว่ารู้ตัวเองนะว่าเป็นครูไม่ได้อาจจะแบบมีความแบบอยากหยุมหัวนักเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยกลัวกลัว
อ่าอ่า อ๋อ กำลังจะถามเลย
เข้าใจปะ <laughs> กลัวอย่าแบบว่าสมมติแบบถามเยอะอย่าเดี๋ยวจะไปหยุมหัวเอาให้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออรู้สึกคิดว่าตัวเองอะเป็นครูที่แบบจริงจังไม่ได้
เออ อ๋อ
รับได้แค่แบบอย่างเงี้ยอะแบบเป็นงานงานไปนานๆทีอะไรอย่างงี้แต่ถ้าให้แบบสอนทุกวันอะคงแบบ
อ่าอ่า
<laughs> อยากจับหัวมาหยุมอะไรอย่างเงี้ยบางคนเข้าใจ
เอ้ยเมื่อกี้ซิงกำลังจะถามแล้วว่าแบบมีหงุดหงิดบ้างไหมแบบเวลาแบบก็บอกแล้วทำไมไม่เข้าใจ
ไม่วันนั้นอะวันนั้นไม่มีพอรู้ว่าเขาแบบไม่รู้เขาไม่ได้มีพื้นฐานอะไรกันมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มี
เออเออเออ อ่า
feeling นั้นเลยแบบแต่แบบเออสนุกแล้วก็แบบว่าที่จะแบบดีที่แบบเขาถามอะเราก็แบบเหมือนแบบเอออยากบอกอยากสอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เฮ้ยแต่ซินเคยสอนแบบงานภาพอะไรแบบนี้เนี่ยแหละซินชอบเวลาโดนถามเยอะๆนะเพราะรู้สึกว่าก็ไม่รู้ว่าเรา
อืม
miss อะไรไปหรือเปล่ากับการที่จะต้องอธิบาย
อืม
ถ้าเขาถามอะ
อืมอืมอืม
เราสามารถ in detail ตรงส่วนนั้นได้โดยที่เราไม่ต้องนึกเองไง
เออใช่ใช่ใช่จริงเหมือนตอนนั้นเขาถามว่าทำไมคาราเมลต้องเป็นแบบใส่น้ำตาลอันนี้ได้ไหมสีมันจะไม่สวยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออบอกว่าแบบเออตอนที่ทำอ่ะเราก็ไม่ได้แบบบอกเขาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาถามเออว่ะมันเป็นความรู้ที่เหมือนแบบเขาเอาไปใช้ต่อได้ว่าเออทำไมเขาถึงต้องใช้น้ำตาลแบบนี้ทำไมเขาต้องใส่อันนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเออ อ่าอ่า นี่มันผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาเฮ้ยแต่วันนั้นอะคือซินมีแต่เรื่องขำๆ
เป็นคุณครู ทำไม
<laughs> คือวันนั้นอะมันมีคนบีบอยู่ใช่ไหมแล้วแบบเหมือนเขาจะบีบสวยมั้งหรืออะไรแบบเนี้ย
เออ เออเออ
แล้วเชฟก็แบบว่าถามว่าอันนี้ของใครอันนี้ใครบีบอะไรแบบนี้เออ
เออ เออ
แล้วทุกคนในโต๊ะก็ชี้ไปที่คนนี้อ่านึกภาพนะว่าแบบว่าบรรยากาศมันเป็นแบบนี้ทีนี้เชฟก็หันไปชี้แล้วก็บอกว่าเปลี่ยนอาชีพเถอะ
เออ คือเชฟกะจะให้ไปเป็นแบบ baker เลยอ่ะนักทำขนมเลยที
เออ ใช่ ประเด็นคืออย่างนี้ในหัวซินอะซินขำตัวโยกเลยว่าแบบว่าคือเชฟไม่ต้องบอกเขาต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
ไอเซนนะ ไม่เชฟเขาก็แบบแนะแนวทางไงว่าเออคุณเหมาะกับอาชีพนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออมีพรสวรรค์ทางด้านนี้เพราะว่าบางทีเขาอาจจะหลงทางอยู่ก็ได้ว่าแบบเขาจะไปทำอะไรต่อดีแต่พอเชฟพูดอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบเฮ้ยฉันมีพรสวรรค์ทางด้านนี้เขาก็อาจจะแบบมาลุยทางด้านเบเกอรี่ได้อะไร
มีพรสวรรค์มีพรสวรรค์ อ่า แต่แต่สิ่งกำลังคิดอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ตัวพี่แจนเอาตัวพี่แจนก่อน
อืม
ตัวพี่แจนเองก็เป็นคนที่ทำขนมขายขนม
เออ
แล้วก็ออกกำลังกายด้วยคำถามของซินคือเอาส่วนตัวซินนะคือซินอะก็กินขนมนั่นแหละอร่อยอะไรอร่อยซินก็กินแต่ว่าก็ไม่เคยจะมารับรู้หรอกว่าแบบส่วนผสมมันมีอะไรบ้างอะไรแบบนี้
อืม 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 อืมอืมอืม
ซินก็กิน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 ของซินไปนั่นแหละซินไม่ได้สนใจอะไรมากแต่ตัวพี่แจนเองพี่แจนรู้รู้ดีอยู่แก่ใจเลยว่าอะไรผสมอยู่กับอะไรออกมาเป็นอันนี้คือวันนั้นน่ะที่ซินยืนดูอะแล้วซินก็เห็นว่าอ๋อคุกกี้เนี่ยแม่งเนยล้วนๆเลยน้ำตาล
อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม เนยน้ำตาลแล้วก็แป้งแค่นี้จบ
ใช่ อ่าอีกเมนูนึงอย่างเช่นแบบบานอฟฟี่
บานอฟฟี่
อีครีมที่แสนอร่อยนั่นน่ะ
ใช่
มันคืออะไรล่ะมันคือครีมมันคือน้ำตาลมันคือ
มันคือวิปปิ้งครีมแล้วก็คาราเมลก็คือน้ำตาล <laughs> แต่แครกเกอร์ก็คือ
เออ น้ำตาล
carb ก็คือแป้งมีประโยชน์กล้วยนิดนึงอาจจะได้จากกล้วยที่เป็นผลไม้แต่ผลไม้กล้วยก็คือหวานฉ่ำ
เออ แล้ววันนั้นอะที่ทำบานอฟฟี่กันอะ
<laughs> เออ
ครีมเหลือเป็นแบบเหลือเป็นหลอดหลอดในที่นี้คือที่ซินเห็นอะมันคือหลอดเท่าแขนอะแขนจริงๆอะ
อืม เออแล้วอันนั้นน่ะมันเขาตีเยอะใช่ปะแล้วไอ้ที่เหลืออะเขาบอกให้เอากลับได้กลุ่มแจนคือโกยใส่ถุงแล้วก็แบ่งกันเอากลับบ้านอ่ะ
อ่า ไอถุงนั้นอะที่พี่แจนหมายถึงอะถุงเท่าแขนอะ
ใช่ ใช่ถุงถุงบีบแบบแล้วเขาก็ใส่กันเต็มอ่ะเท่าจริงแล้วเขาก็เอากลับบ้านกันอ่ะเอาไปกิน
คือคือซินอะแค่รู้สึกว่าคุกกี้ซินก็ชอบกินแล้วกินเพลินมากไอ้คุกกี้แบบคือคุกกี้ที่เราทำวันนั้นอะมัน
เออ เออ เออ
เท่าที่ซินรู้นะมันก็คือคุกกี้อันเดียวกับที่เขาให้กันปีใหม่ไอ้กล่องแดงอะ
เออคุกกี้กรอบอ่ะเออเออมันคือคุกกี้เนย
ถูกไหม ปกติซินกินยกกล่องเลยนะแล้วพอวันนั้นว่าเห็นส่วนผสมมันจริงๆอะเจ็ดเคคือเนยเป็นเป็นลังอะเวลาจะทำอะแล้วซินแบบ
เออ ใช่ ใช่
นี่กูกินเนยต่อนขนาดนี้เลย
ใช่
น้ำตาลอีกโอ้โห
ใช่
ตักน้ำตาลตอนผสมเนี่ยแบบเพื่อจะปั่นมันแล้วก็มาปั้นมาบีบเป็นชิ้นๆนะโหน้ำตาลเป็นกล่อง
อืม อืม อืม
<laughs> แล้วซินก็เลยสงสัยว่ามันเป็นอาหารที่แบบย่ำแย่ต่อแบบสุขภาพแบบ
ใช่คือมันไม่ดีต่อสุขภาพอย่างที่แจนเป็นคนออกกำลังกายอะจากตอนแรกที่แบบว่ากินของหวานฉ่ำอะคือพอมาทำขนมก็คือเวลาจะกินอะไรทีอะภาพในสมองมันคือภาพในสมองมันคืออะไรรู้ปะ
สุดประหลอดอะแต่อร่อยจังเลย
แป้งน้ำตาลช็อกโกแลตเนยคือมันสามารถแยกส่วนผสมตอนที่เราแบบกินแล้วจะตักเข้าปากได้อะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆที่แบบว่า
เออเออ เออ
<laughs> มันก็เออมันก็ทำให้ยับยั้งชั่งใจได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันมีแต่อะไรแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือช่วงที่แบบตะบะแตกหรือช่วงที่เป็นแบบประจำเดือนแล้วฮอร์โมนมันสวิงแล้วมันต้องการของหวานมากไอ้ภาพพวกนั้นอะหายไปเลยต้องการน้ำตาลแบบน้ำตาลตกคือแบบมาเถอะเนยน้ำตาลแป้งมาไม่เป็นไร
เออเออ เออ
คือมันรู้มันรู้จริงๆแต่มันแบบแต่ถ้าฮอร์โมนมันแบบไม่ได้แล้วมันต้องกินอะไรเงี้ย
คือ เออ
sugar มันแบบต่ำเกินไปมันก็แบบไม่มีอะไรหักห้ามใจได้หรอกอืม
อ่า คือวันนั้นน่ะที่ซินเห็นน่ะคือซินไม่ได้ไปนึกถึงว่าแบบแคลมันจะเกินแล้วจะอ้วนแล้วจะอะไรแบบนี้นะ
อืม
คือซินแค่เป็น feeling แบบโหน้ำตาลขนาดนี้เลยเหรอวะมันคือสิ่งที่แบบถ้าไปอยู่ในเลือดเราแล้วแบบเลือดเรามันจะแบบว่ามีแต่น้ำตาลพอน้ำตาลในเลือดสูงเบาหวานก็จะตามมาอู้ตัดขากันทั้งห้องเลย
อืมอืม อืมจนถึงแบบเคยซินถามว่าชิมหรือยังอ่ะคือฉันก็ไม่อยากชิมคือฉันไม่อยากกินก็จะว่าเราคือแบบว่าคือมันมีแต่เนยน้ำตาลเราก็รู้เราก็รู้อยู่แล้วว่ารสชาติมันเป็นยังไงก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรใครซินกินเลย
อ่าอ่า
<laughs> ฉันก็แบบใครซินชิมให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครซิน
แล้วซินแบบเดินช้อปปิ้งเลยตามกลุ่มอะ
เออแบบ ใครซินชิมให้หน่อยก็คือแบบอร่อยปะเขาจะก็คุกกี้อ่ะโอเคก็คุกกี้
แล้วมันจะมีบางอันที่ซินบอกว่าแบบพี่แก่นช็อกโกแลตอันนี้เนี่ยทำไมมันขมขมอ่ะพี่แก่นก็บอกมันไม่น่าขมนะ choc chip อ่ะ
ใช่ช็อกทุกคนลองนึกภาพ chocolate chip ซึ่งมันไม่ได้มีความแบบ dark เป็นเปอร์เซ็นต์แบบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบมันคือช็อกโกแลตสิช็อกโกแลต
อ่า
chocolate chip ที่หวานมากหวานแบบกินแค่เม็ดเดียวก็หวานแต่ไคซินเดินมาซินว่ามันขมช็อกโกแลตจนแบบ
เออ สรุปมันไม่
ไคซินจะบอกว่าที่ขมอ่ะไม่น่าใช่ช็อกโกแลตคุกกี้ไม่
น้ำตาลไม่พอเบาหวานไม่พอมะเร็งอีก
มาเลยโอ้ยการกินคุกกี้ชิ้นหนึ่งนี่มันแบบส่งผลต่อสุขภาพขนาดนั้นเลยอะเบาหวานมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้คุกกี้เนี่ยยังไม่ใช่ประเด็นซินมองว่านะถ้าเป็นคุกกี้ที่ดีๆอ่ะแล้วแบบว่าใช้เนยดีๆอ่ะอาจจะแบบไม่ได้เป็นอะไรมากเออ
อืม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  อ่าใช่ใช่ถ้าใช้เนยแท้ที่มันเป็นแบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไขมันเนยแบบเก้าสิบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ๋ออ่าอ่า
มันก็จะเป็นแบบใช้นมแท้ๆไงแต่ถ้าพวกที่มันเป็นแบบเนยเนยเทียมหรือว่ามาการีนอ่ะคือมันมีผสมน้ำมันพืชซึ่งมันก็อาจจะแบบไม่ได้ดีเท่าเนยแท้อะไรอย่างนั้นนะอืม
อ่า แล้ว ซินฟังเรื่องเนี้ยคือฟังเรื่องนี้หมายถึงว่าวันนั้นเชฟแบบเขาพูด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 อะไรแบบเนี้ยเออซินก็
อืมอืม
ฟังฟังฟังมาแล้วเขาก็พูดถึงเรื่องไอ้นี้ด้วยตอนทำบานอฟฟี่เรื่องไอ้วิปปิ้งครีมเขาบอกว่ามันมีแบบซินจำชื่อไม่ได้แล้วมันมี
อืม มันมีแบบ dairy กับ non dairy
เออเออเออนั่นแหละ
มีสองแบบ
คนฟังจะงงไหมว่าแบบมันอะไร แต่เท่าที่สิ่งเข้าใจนะ เอาเท่าที่สิ่งเข้าใจก่อนก็คือว่าอันนึงอ่ะมันจะละลายง่ายต้องแช่ตู้เย็น
อ่า อืม
อีกอันนึงอ่ะมันจะไม่ละลาย
อืม
ซึ่งพอมันไม่ละลายอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความสามารถพิเศษในการไม่ละลายของมันอ่ะมันก็จะติดอยู่กับสิ่งที่มันไปวางอยู่ตรงนั้นด้วย เช่นอยู่บนจานอะไรแบบเนี้ยก็จะล้างยาก ถ้าจะล้างก็ต้องใช้น้ำร้อนล้างอะไรแบบนี้
อืมอืมอืม
ประเด็นก็คืออยู่บนจานแม่งยังล้างยากและกินเข้าไปเนี่ย
มันมันมันเป็นเป็นวิปครีมที่ผสมน้ำมันพืชอะไรอย่างนั้นไงมันเลยจะอยู่ตัวแล้วน้ำมันพืชมันก็เป็นสิ่งที่มันตกค้างอยู่ในร่างกายอยู่ในลำไส้เราเยอะ
คืออันนี้ซินยังไม่ได้ไปศึกษาหรือไปดูงานวิจัยอะไรมานะว่าแบบไออาหารพวกเนี้ยพอเข้าไปอยู่ในร่างกายเราแล้วอะแล้วพอมันเหนียวติดหนึบอยู่ตามแบบทางเดินอาหารอะ
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม
การเบิร์นทั่วไปอะมันออกเลยไหมหรือ
อืมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ต้องกินอะไรดีท็อกมันออกมา
เออกินน้ำร้อนเพราะว่าเชฟบอกว่าจานต้องใช้น้ำร้อนล้างแล้วก็กินน้ำร้อนตามเข้าไป
ใจเย็นๆนะน้ำร้อนกินเข้าไปยังไม่ทันถึงไหนร่างกายเราก็ไปทำให้มันไอ้นี่ละเป็นอุณหภูมิเดียวกับร่างกายละ
งั้นเราต้องไปแช่น้ำร้อน
ฮะ
แช่น้ำร้อนลงไปแบบว่าอาบน้ำร้อนให้น้ำร้อนซึมเข้าร่างกาย
มันไม่ซึมอ่ะดิ เราไปแช่น้ำร้อนร่างกายเราก็ปรับให้อุณหภูมิเรามันอยู่เท่าเดิมเหมือนเดิมนั่นแหละ ที่จริงๆร่างกายเรามันมหัศจรรย์นะมันมีแบบ
เออแล้วมัน ทำยังไง
auto temperature
เออจริง
ต่อให้ข้างนอกหนาวแค่ไหนร่างกายเราก็จะพยายามทำให้ซินจำอุณหภูมิมัน สามสิบสี่จุดหก ป่ะใช่ไหมอุณหภูมิร่างกาย
ไม่รู้อ่ะ
จำไม่ได้ละแต่น่าจะตัวเลขแถวๆเนี้ยสามสี่
อืม
สามห้าพี่จะรู้ใช่ไหมว่าแบบต่อให้แบบข้างนอกมันร้อนแบบร้อนชิบหายเลยอะร่างกายเราก็จะแบบออโต้ปรับให้แบบข้างในมันแบบสามสิบสี่
อืม ปรับ
สามสิบห้า
อืมอืมอืม
ต่อให้ข้างนอกมันหนาวแบบหนาวจัดเลยอะร่างกายเราก็จะปรับให้ข้างในมันแบบสามสิบสี่ สามสิบห้า
เออเฟี้ยวอ่ะสุดยอดอ่าอ่าอ่าเราเลยสั่นอืม
เราเลยสั่นไง มหัศจรรย์ชิบเป่ง
มนุษย์เรานี่มันสุดยอดจริงๆนะเป็นการปรับตัวได้ทุกอย่างอ่ะ
จริงๆตอนเนี้ยซินอะนึกไม่ออกแล้วนะว่า อี พี ที่แล้วอะเราคุยกันเรื่องอะไร
อี พี ที่แล้วเราคุยกันเรื่องทรัมป์
ไม่สิเพราะมันโดนแทรกขึ้นมาออนก่อน
อ่ะเออใช่
งั้น อี พี ที่แล้วมันจะกลายเป็นอะไรเอาเป็นว่าช่างมันเถอะแต่ซินจะบอกพี่แจนว่าเดี๋ยว
ว่า
เดี๋ยวเราจะมีไอ้นี่ด้วยตอนนี้มันกำลังจะสิ้นปีแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
ซินว่าเดี๋ยวเรามาทำวันนี้กันดีกว่าพี่แจนก็คือเดี๋ยวเราจะเอาคอมเมนต์อะที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีที่ผ่านมาในทุกๆแพลตฟอร์มเลยมานั่งคุยกัน
อืม อืม เออเออเออ
อันไหนที่มันดูจะเป็นคำถามก็เดี๋ยวจะตอบอันไหนที่มันดูแบบว่าพาดพิงถึงเราก็เดี๋ยวจะตอบเช่นกันอันไหนที่น่าหมั่นไส้มากๆก็เดี๋ยวจะสวน
<laughs> เดี๋ยวคลิปนั้นน่ะจะจะมาเป็นคนให้ใครซินเป็นคนอ่านและตอบแล้วเดี๋ยวจะจะเป็นคนคอยเบรกไคซินเองค่ะทุกคน
ไม่เราต้องเลือกเราต้องช่วยกันเลือกพี่แจนเลือกมาห้าอันใครจะเลือกมาห้าอันแล้วดูว่าถ้าอ่านหมดก็คือโอเคถ้าเวลามันโอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าเวลามันเยอะเกินไปแล้วเราอ่านไม่หมดก็ไม่หมดแค่นั้นแหละ
เออ อืมอืม
ในการทำกิจกรรมครั้งนี้แล้วก็ อี พี นี้ก็จะออนหมายถึง อี พี ที่เราจะทำอะไออ่านคอมเมนต์เนี่ยก็น่าจะออนช่วงสักแบบใกล้ๆปีใหม่เหรอ
อืม เออคิดว่าใกล้ๆปีใหม่
จริงๆเราทำ TALK เรียก TEEN กันมาเกือบปีแล้วปะเราทำกันต้นปีใช่ไหม
จริงเหรอ สุดยอดนี่เราทำมาได้นานขนาดนี้เลยเหรอไม่คิดว่าจะทำมาได้นานขนาดนี้นะเนี่ย
อี พี ล่าสุด อี พี เท่าไหร่รู้หรือเปล่า
ไม่รู้
ที่ออนอยู่อะ
ไม่รู้ อี พี เท่าไหร่ละ
เดี๋ยววันพุธวันเสาร์เนี้ยก็จะเป็น อี พีที่หกสิบละมันเลยครึ่งร้อยมาแล้วนะ
อืม ว้าว
เรานั่งแพร่มกันเนี่ย
เออเรานั่งแพร่มกันมานี่หกสิบ อี พี กันแล้วเหรอเนี่ยสุดยอด
แล้วคือแต่ละคลิปอะอ่ะยอดวิวมันจะสวิงอยู่ประมาณร้อยสองร้อยใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือซินหามานั่งคิดว่าโหเราสามารถขโมยเวลาจาก คน
เออ
อ่ะสมมติแบบร้อยสองร้อยวิวอะคลิปหนึ่งมัน estimate ประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมร้อยสองร้อยวิวก็จะอยู่ราวๆสามสองหกหกพันนาทีแถวๆนี้เราสามารถขโมยเวลาจากคนอื่นๆคนแปลกหน้าที่เราก็ไม่รู้จักมาได้
เออ
หกเจ็ดพันนาทีต่อคลิปนะ
ว้าวเออเราก็เก่งเหมือนกันนะ
เห็นไหม ถ้าเวลาเป็นเงินเป็นทองเนี่ยเรารวยกันแล้วแล้วเนี่ย
เออนั่นดิแลกเวลามาเป็นทองว้าว
เอาเป็นว่าวันนี้มาสั้นๆแล้วกันแล้วก็มาคุยเรื่องว่าแบบว่าเราไปลองทำอะไรที่ไม่เคยทำมาแล้วมันเป็นยังไงแล้วก็ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆด้วยว่าแบบอ๋อโรงงานปิดตัวเขาต้องทำแบบนี้หรอก็คือแบบคนมาสอนอะไรแบบนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน
อืม อืม อีกประสบอีกประสบการณ์หนึ่งทำที่ทำให้ได้รู้ว่าอาหารโรงงานไม่อร่อยเลย
อ๋อ วันนั้น ช่วงพักเที่ยง
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
คือวันนั้นช่วงพักเที่ยงอ่ะเราจำเป็นจะต้องกินข้าวที่โรงอาหารของโรงงานนั้นเพราะว่าคือความโรงงานอ่ะนะมันก็แบบไกลชุมชนไกลอะไรแบบนี้จะสั่งกงสั่งแกร็บอะไรมันก็ลำบาก
อืมอืม อืม ลำบากออกไปเอาก็ยากอีกต้องแลกบงแลกบัตรตอนแรกจะบอกไคซินกันก็พาไปซื้อเซเว่นหน่อยไคซินบอกมันออกง่ายมากมั้งจนแบบอ้าวทำไมอ่ะ
เออ คือพี่แจก็เห็นแบบทางเข้าแม่งกั้นเป็นแบบ
ก็เข้าใจว่ามันกั้นน่ะแต่แบบก็แค่เข้าใจว่าเออก็ออกแล้วก็เข้ามาใหม่ได้แต่ใครซินบอกต้องวอต้องเรียกต้องแลกบัตรจนก็เลยแบบใครไม่เป็นไรงั้นงั้นกินในนี้ก็ได้
ไอ้ที่กั้นกั้นกั้นอ่ะ
<laughs> ด้วยความที่เข้าใจป้าที่อยากกินข้างนอกเพราะว่าด้วยความที่เรา
เออ
ออกกำลังกายอะแล้วแบบโปรตีนโปรตีนขาวอะไรมันไม่ถึง
เออเออ
ก็เลยแบบอยากออกไปซื้อเซเว่นหรือว่าสั่งอะไรเข้ามากินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออก็ไม่เป็นไรตอนตอนกลับมาก็แบบเออมาแบบกินให้มันแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่คือแบบอืมก็ได้ประสบการณ์ใหม่ที่รู้ว่าอาหารโรงงานไม่อร่อยอ่ะ
เออเออ เออเออ แสดงว่า ซินเพิ่งรู้นะว่าพี่แจนยังไม่ผ่านจุดนั้นมาเพราะไคซินอะผ่านจุดนั้นมาละไอ้ที่แบบว่าซีเรียสว่าแบบว่ามื้อนี้ต้องถึงมื้อนี้ต้องถึงมื้อนี้ต้องถึงอะ
เออจะยังไม่ผ่านจุดนั้นว่ะ
ซินหาผ่านจุดนั้นไปละแล้วซินก็แค่มื้อนี้ไม่ถึงเหรอมื้อหน้าค่อยไปทบไม่วันนี้ไม่ถึงอะวันหน้าค่อยไปทบยังได้เลย
จะยังแบบ เออก็เหมือน
อาทิตย์นี้ไม่ถึงอาทิตย์หน้าค่อยไปทบซินยังทำได้เลย
ก็เหมือนเนี่ยแบบพอพอแบบโอเคก็เลยโอเคบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรแล้วตอนเย็นก็มากินเยอะแทนไงแต่แบบว่าถึงจุดตอนนั้นอะถ้ามันออกไปซื้อได้ก็จะออกไปซื้อแต่เออไม่ได้ก็เออไม่เป็นไรแต่มันก็ทำให้รู้ว่าแบบเอออาหารเขาไม่อร่อยเลย
อ่าอ่า
<laughs> ไม่อร่อยอะ
แล้ว ความ ความปั่นคือวันนั้นอะคือเออวันนั้นเราเจอไอ้นี่ด้วยเพื่อนร่วมรุ่นของพี่แจนซึ่งเขาทำงานอยู่โรงงานนั้นอ่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วทีเนี้ยพี่เขาก็เดินมาบอกว่ามีไก่ทอดนะเดินไปหยิบไหมซินก็แบบว่าอ่ะตอนแรกซินก็นึกว่าเขาเป็นประโยคคำถามซินก็บอกเอาก็นึกว่าเขาจะไปหยิบให้เขาบอกอ๋อไม่ใช่แค่บอกถ้าจะเอาให้ไปหยิบแต่เขาไม่ได้บอกไงว่าเดินไปหยิบแล้วอ่ะจ่ายตังค์ด้วย
เออ เอา เอาเหรอ
เออ แล้วซินอะเดินไปเดินไปหยิบไก่ใช่ไหมซินก็แบบโกยไก่ไก่ทอดเต็มกราฟเลย
เออ เออ
พอหยิบมาเสร็จอะป้าเขาก็บอกว่าหกสิบบาท
เออ
แล้วซินก็แบบคือไม่ใช่จะไม่จ่ายตังค์แต่ไม่มีเงินสดสักบาทในตัว
เออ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 มันไม่ได้พกไว้อ่ะ
แล้ว ซินก็แบบว่าเออยืนแบบหันซ้ายหันขวาแล้วแบบป้าครับ
เออ
โอนได้ไหมครับ
แล้วโอนได้ใช่ปะ
โอนได้ดีนะยังโอนได้
เออเออ
ไม่งั้นนะไอไก่ชามนั้นได้เทกลับลงถัง
เออ
แล้วคือวันนั้นน่ะที่กินข้าวอ่ะในมุมซินอ่ะซินไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่นะ
มันไม่ได้แย่แต่มันไม่มันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนึกออกใช่ปะคือมันก็เข้าใจได้มันก็เป็นแบบอาหารแบบรสชาติทั่วไปแต่คือแบบว่าขาหมู แล้วก็มีอะไรอ่ะวันนั้นที่กินอะไข่ลูกเขยไข่ลูกเขยที่หวานหวานแล้วก็แบบแกงเขียวหวานว่าเอออะไรนะซึ่งแบบเออมันก็ไม่อินเท่าไหร่ไง
ไข่ลูกเขย เออ ไม่แย่ไม่แย่ไม่เผ็ดกับไม่ผักไอซินโอเคแล้ว
คือเออเขาแบบน้องไคซินแบบบอกเนี่ยเลยอันนี้กินให้แล้วเฮียกินไม่ได้ <laughs> คือแบบโอ้ยสุดยอดอืม
เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันในเรื่องของประสบการณ์ที่เราไปเจอกันมาแค่อยากเล่าเฉยๆแหละว่าแบบ
อืม ใช่ใช่
เราไป explore อะไรกันมา
อืม
แล้วก็ถ้าทุกคนมีเรื่องใหม่ๆที่แบบเพิ่งเคยเจอมาก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ฮะแล้วเดี๋ยว
อืม
ลองพูดคุยกันสำหรับ อี พี นี้ก็เท่านี้แล้วกัน
โอเค
ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เจอกันใหม่อีพีหน้าครับผม
เจอกันใหม่ค่ะ
บาย
บ๊ายบาย